สวัสดีครับ เรามาดูพิธีโอ้โห วินาทีน้ำตาไหลครับโอ้โหเก็บของไปแล้ว ไปจริงเหรอครับวันอาทิตย์นี้ จริงเหรอโอ้โหเศร้าเลยอ่ะ โอ้โหวินาทีน้ำตาไหล พีพีครับเจ้านายจะย้ายที่ทำงานได้ครับผม ทิ้งแต่ลูกน้องไว้ทีนี้ลูกน้องจะอยู่กับใครครับทีนี้ เป็นอะไรที่แบบโอ้โห เก็บไปหมดยังครับเนี่ย
เดี๋ยว
โอ้เดี๋ยวมาเอาอีกยังไม่หมดนะครับของยังไม่หมด โอ้โห แล้วจะ ได้ร่วมงานกันไซต์ไหนนะครับ
ก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาส
ถ้ามีโอกาสโอ้โหเป็นโอกาสเลยเหรอ โอ้โห
โลกมันกลมโลกมันกลมโลกมันกลม
น่า <coughs> โลกมันกลมนี่ครับโอ้โหถุงดำเลยครับผม สุดใจหาย โอ้โห ลูกน้องก็ไม่มีอีกโอ้โห เชิญครับเชิญเชิญเดี๋ยวเปิดประตูให้
เอาไว้ก่อนเดี๋ยว
โอ้โห เอาไปเลยเอาไปเลย
เอารถขึ้นมาไม่ดีหรอก
ไปเลย
เดี๋ยวถ่ายคอนเทนต์
<laughs> ดีดีดีครับโอ้โหสุดใจหายครับ
เดี๋ยวรถจอดบนดีกว่า
พิธีก็เก็บของไปวันอาทิตย์ไปแน่นอนไปกับหม่อมครับผม โอ้โหเป็นอะไรที่ สุดใจหายอะครับผม
เดี๋ยวเอารถกลับ
โอเคครับโอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวได้ร่วมงานกันใหม่ครับก็เหลืออีกหลายวันอยู่ โอเคครับผมวินาทีน้ำตาไหลครับในของ เจ็กครับต้อง แยกย้ายกันแล้วครับผมเดี๋ยวจันทร์ศุกร์ขนของช่วยก่อนเพราะว่าอาทิตย์นี้ วันจันทร์ จะไปเริ่มงานที่ใหม่แล้วครับผม โอ้โห เป็นอะไรที่สุดใจหายจริงๆเลยครับ โอ้โห โอกาสที่จะได้ร่วมงานกัน อีกนานครับผมทีนี้ คงยาก bye bye ครับ bye bye โอ้โหสุดใจหาย วันจันทร์ก็ได้เริ่มงานที่ใหม่ละ bye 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 ไปแล้วไปแล้ว สุด
ไปไหน
นี่ครับผม เป็นอะไรที่สุดใจหายโอ้พิธี เดี๋ยว
ช่างมาพร้อมเลย
ได้ร่วมงานกันใหม่ครับพิธีโอ้โหสุดใจหายเลย
เดี๋ยวช่างอ่านก็ตามไปติดๆครับ ช่างมาพร้อมกูอะ
ของเตรียมของพร้อมเลยเหมือนรู้เลยครับ
เหมือนรู้เลยว่าย้ายคือรถมาพร้อม
เหมือนรู้เลย เหมือนรู้เลยอ่ะโอ้โห
พรุ่งนี้มาไหมเนี่ย
เตรียมของแล้ว
พรุ่งนี้มา
สุดใจหาย
พรุ่งนี้จะเข้าแล้วก็ เดี๋ยววัน ศุกร์ก็จะไปนู่น
โอเคครับผม
ถึงไม่ถึงก็ไม่ย้ายเดี๋ยวเข้าไปคุยเป็นคนแรก
เดี๋ยว ก็อาจจะได้ เจอกันสายใหม่ครับผมเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไปครับผม
เดี๋ยวตามไปอ่ะตามไปติด
สุดใจหาย โอเคครับผมคลิปนี้จันสุกก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ